สวัสดีครับผมโรจน์จาก Mirage ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมนี่ครับ ชุดลำโพงตรงรุ่น ของเบนซ์ครับจาก Top Palace ครับ ครบชุด 11 ลำโพงนะครับ เบนซ์รุ่นนี้คือรุ่น E-Class ครับ W213 มาดูครับ กดไฟฟ้าฝากระโปรงครับ นี่ครับ E350E ครับหรือตัวรหัสตัวถัง W213 นะครับใครที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ แล้วมีชุดลำโพงมาอยู่แล้วอย่าง Burmester แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วยังไม่พอใจในคุณภาพเสียงครับผมแนะนำลำโพงตัวนี้นะครับ Top Palace ครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีครับ นี่ครับ ชุดลำโพง Top Palace ครับ มีตั้งแต่วูฟเฟอร์ครับ นะครับ เสียงกลางครบทั้งหมดเลยครับเปลี่ยนแทนลำโพงเดิมเลยครับเสียงดีขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าเราเคยทำกันไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็ มาตอกย้ำอีกทีครับถึงความเชื่อมั่นว่าลำโพงตัวนี้นะครับตอบโจทย์คนที่ใช้รถเบนซ์จริงครับใครที่อยากได้คุณภาพเสียงที่ดีมากขึ้นนะครับผมแนะนำเลยครับชุดนี้ครับ แล้วนี่ครับถ้าเต็มชุดเนี่ยเขาก็ยังมีให้ลำโพงให้ฝาตะแกรงนะครับ แบบนี้มาเลยครับอลูมิเนียมครับแปะแบรนด์ Top Palace เลยครับ นี่ครับ บางท่านก็อาจจะอยากเปลี่ยนนะครับสำหรับรถที่เป็นตะแกรงสีดำมานะครับไม่ต้องไปเปลืองเงินซื้อตะแกรงศูนย์นะครับหลายหมื่นนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ได้เลยสวยงามเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารถที่เป็น Burmester มาอยู่แล้วบางท่านก็อาจจะไม่อยากเปลี่ยนนะครับก็ไม่เป็นไรครับตะแกรงนี้ก็เก็บไว้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนใส่กันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งด้านหลังกันครับนี่ครับช่างถอดแผงประตูมาเรียบร้อย นะครับ นี่ครับของเดิมของเขาสายทุกอย่างเราไม่ยุ่งเลยนะครับแล้วมาดูนี่ครับ เขาก็แกะมาครับ เห็นไหมลำโพงรถเบนซ์รุ่นใหม่เนี่ยนะครับเพียงแค่แงะเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีการขันน็อตอะไรเลยครับเพราะเน้นเรื่อง เสียงเงียบในรถครับเพราะว่าเขาใช้ระบบล็อกแบบนี้นี่คือลำโพงเก่าครับ กระดาษธรรมดาเลยครับเบาหยอง กระโดดได้ครับนี่ครับใส่ลำโพง Top Palace ลงไป นะครับ นะวิธีการคือ ใส่กลับเข้าไปอย่างนี้ครับ กดให้แน่น แล้วก็รอเสียบปลั๊กพัวจบเลยครับ tweeter ก็ง่ายมากครับแค่หมุนออกมา นี่ครับ ได้แล้ว นะครับแล้วก็ ใส่ tweeter Top Palace ลงไป นะครับแบบนี้ เห็นไหม tweeter เขาจะใหญ่กว่าครับเป็นขนาด25 มิล นะครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เองก็ประกอบกลับเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูครับว่าประกอบกลับง่ายๆนะครับ เสียบปลั๊ก2ชุด นะครับ เสียบปลั๊ก2ชุดเข้าไป แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าประตูที่เดิมแบบนี้ นะครับ ไม่มีการตัดต่อครับทุกอย่างเข้าปลั๊กหมด นะครับ เสียบปลั๊กเข้าลำโพง เสียงแหลมเสียงกลางเรียบร้อย นะครับ สังเกตดูเห็นไหมครับว่า ในขณะที่ผมถ่ายทำอยู่นี่ครับ ใช้เวลาตอนนี้แค่2นาทีเองครับ เบ็ดเสร็จงานนี้ไม่เกิน5นาที นี่ครับ ต้องบอกว่าช่างของเราชำนาญมากครับแล้วประกอบแผงกลับครับ ช่างของเราชำนาญมากนะครับ ติด รถเบนซ์รุ่นนี้ เป็นร้อยร้อยคันละนะครับ โอเค แล้ว ผมจะไปให้ฟังกันตอนเสร็จนะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ โอเค แล้วรถเบนซ์ E350 คันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในรถครับว่า ระบบมีอะไรกันบ้าง รวมถึงไปฟังเสียงกันด้วยครับ โอเค แล้วรถคันนี้ครับ E350 W213 คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ Tweeter 3 มิติครับของ Top Palace นะครับ รวมถึงรถคันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนลำโพงครบชุดครับ ของ Top Palace เรียบร้อยครับ เปลี่ยนเข้าไปอยู่ในนี้อย่างที่ตะกี้เราได้รีวิวตัวอย่างตอนติดตั้งให้ดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ แล้วทุกท่านจะตกใจในคุณภาพเสียง นี่ครับ ผมกดดับเครื่องครับ มันก็หมุนเก็บครับ
9, 10.
สตาร์ทรถ มันทำงานครับ แล้วผมบอกได้เลยครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ อยากให้ลองเลยครับว่าเวลาที่ มันหมุนเก็บ แบบนี้นะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ แล้ว เมื่อมันทำงาน นะครับ เมื่อหมุนออกมานะครับ ผมบอกได้ว่าทุกท่านจะพบว่าคุณภาพเสียงเนี่ยจะดีขึ้นแล้วเวทีเสียงกว้างขึ้นแน่นอน นะครับ แล้วตัวนี้เป็น E ตัวล่าสุดเลยครับ ระบบไฟในรถนี่ล้ำมากๆครับ นี่เราเปลี่ยนเราเลือกในโหมด Ambient Light ที่เปลี่ยนสีได้เรื่อยๆครับ เขาจะเปลี่ยนเฟสสีไปเรื่อยๆครับ โอเค เรามาฟังเพลงกันก่อนครับ ผมอยากให้ฟังเลยครับ ถ้าเปลี่ยนครบชุดแบบนี้เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่เวทีเสียงนะครับ ไล่เป็น track เลยครับ อันนี้คือ
Please
track test เสียงนะครับ
adjust my voice to a normal conversation level while I count to 10. Left.
ด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายมาตรงนี้ครับ ไปต่อเลยครับ
Right.
ขวาครับ มาทางนี้เลยครับ นะครับ ผมมาไกลๆนิดนึง
Center.
Center เราได้ยินอยู่ตรงนี้ครับ จะกินขวามานิดนึงครับ
Left
Left center ครับ
center.
อยู่ตรงนั้นครับ นี่ครับ ตำแหน่งนี้ครับ Right center
Right center.
อยู่แถวนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใส่ระบบลำโพงชุดนี้ไปในรถนี้คันนี้นะครับ รวมถึงระบบ Burmester ที่มีอยู่เดิมแล้วนะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยหลังจากที่ติดตั้งแล้วผมจะปรับเสียงให้ด้วยนะครับ ก็จะได้เวทีเสียงที่แยกเลเวลได้ครับใน 5 ตำแหน่งได้อย่างชัดเจนมากขึ้นครับ แล้วลองมาฟังเพลงกันดูครับ สัก2ลำเพลง นะครับ นี่ครับรายละเอียดของ เพลงนี้เป็นเรื่องของชิ้นดนตรีครับ แล้วก็มีการ move ครับจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ อันนี้ก็คือเขาเคาะแทมเบอรีนครับ คือเครื่องดนตรีที่อันกลมๆนะครับ ที่เคาะใส่มือ แล้วก็มีเสียงกีตาร์นะครับ เขาจะเดิน move ไปเรื่อยๆ ตามกล้องที่ผมแพนไปเลยครับ
โอ้เสร็จแล้วเหรอครับเนี่ย
เสร็จแล้วครับ นี่ คุณหมอมานั่งด้วยพอดีครับ ผมกำลังรีวิวเสียงนิดนึงแต่ไม่เป็นไร คุณหมอนั่งเลยครับ โอเค พอดีเจ้าของรถมานั่งอยู่ด้วยเลยครับ โอเค จากเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังอีกเพลงหนึ่ง
You.
โอเค แล้วมาฟังเพลงนี้ครับ เพลงประจำ ของผมครับ อันนี้คือห้องจัดเลี้ยงครับ เป็นห้องปาร์ตี้ เห็นไหมเสียงเปิดแชมเปญ ต้องบอกได้ว่าถ้าชุดลำโพงเดิม Burmester เนี่ย ฟังแล้วยังไม่เป็นที่ถูกใจครับ เปลี่ยนลำโพงตรงรุ่นแบบนี้ การันตีคุณภาพเสียงแน่นอนแบบนี้เลยครับ
朋友越来越多，但是寂寞
ถ้านั่งในตำแหน่งของผมนี่ครับ
并不因此而少一点。
นักร้องจะอยู่แถวนี้เลย
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
โอเค ไปอีกเพลงครับ
窗外车水马龙，我的朋友们。
เทสเสียงเบส หลังจากถ้าเปลี่ยนชุดลำโพงชุดนี้ไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ได้ยินมากขึ้นคือ hand drum นะครับ คือเสียงมือฟาดไปที่กลองเนี่ยจะชัดเจนมากขึ้นแน่นอน และที่สำคัญฟังได้ดังขึ้นด้วย เป็นไงครับคุณหมอฟังคร่าวๆแล้วดีขึ้นไหม
เยี่ยม
ดีขึ้นนะ
มาก
มากนะครับ โอเค
มากครับคนละเรื่องเลย
นี่ครับ คุณหมอเจ้าของรถนั่งข้างๆผมก็ confirm ครับ
คนละเรื่องเลย
อีกสักเพลงนะครับ อันนี้เชลโล คือเสียงของการสีเชลโลเนี่ยจะมีจังหวะจะโคนมากขึ้น นะครับ ลูกอารมณ์จะดีขึ้นเลยครับ และเสียงด้านต่ำนี้ได้ยินชัดเจน
你走了别回头，那样我会将你挽留。
เป็นไงคิงนั่งข้างหลังฟังเพราะไหม
今夜
ใช้ได้อยู่นะ
微风轻轻吹，我的泪
ต้องบอกว่าชุดนี้จริงๆเขาดีไซน์มาได้ดีคือฟังดีทั้งหน้าและหลังเลย
孤单的流。你走了别回头，
โอเค แล้วก็ ในรถคันนี้ครับก็ยังมีลูกเล่นตรงนี้อีกครับ
就当我得了以后，
เรากดปุ่มนี้แช่ไว้นะครับ
从此我再没有伤
ระบบก็จะเป็นทั้งทีวีดิจิตอลได้ด้วยนะครับ รวมถึง
悲。
กดแช่อีกทีครับ ยังมีทั้งระบบ CarPlay
今夜我可以喝醉，
นะครับ แล้วก็ Android
也可以找一个理由不回。
นะครับ Android แบบนี้ครับ
今夜我一定要喝醉，
ซึ่งเดี๋ยวผม ขอรีวิวต่อในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับ
也可以不用
จะได้ไม่ยาวไป
等你安慰。
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
风轻轻。